สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับทั่วไทยนะครับวันนี้ก็มา พูดคุยพบปะกันเนาะ ในช่วง ปิดภาคเรียนเนาะทุกท่านทุกคนครับก็คงจะมีเวลาหน่อยมีเวลาหน่อย นะครับวันนี้ก็ ทำคลิป มาในในลักษณะใช้ฟังก์ชัน อของโทรศัพท์ เขาจะมีมุมมองภูมิกับก็ลองใช้ดู ปรับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเนาะ ซึ่งวันนี้ก็ มีข้อคิดคติธรรม ในเรื่องราวของความบังเอิญนะทุกคน ความบังเอิญแอดมินกำลังจะสื่อว่าที่เราที่ตัวแอดมินเองแล้วก็ทุกท่าน นะที่ได้มารู้จักกันได้มาพบพบพบกัน นะครับได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันแล้วก็สอบถามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีความเคารพศรัทธา ในปฏิปทาบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัตถุมงคลของท่านอย่างเช่นอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังก็นี้ก็มีหลากหลายมาก พอสมควรตัวอย่างตัวอย่าง ก็ไม่ไม่มีความบังเอิญนะครับไม่มีความบังเอิญเลยนะครับตามหลัก พระพุทธศาสนาองค์สัมมาท่านบอกว่าไม่มีความบังเอิญใดในโลก นะครับทุกอย่างมันก็ ล้วนแล้วแต่มันมันมันเป็นไปตามเหตุ และปัจจัยนะครับทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเจอเจอเหตุการณ์ต่างๆนะเรื่องราวต่างๆก็ดีนะครับ หรือจะไปเจอเจอผู้คน มากมายนะครับเป็นชายเป็นหญิงเป็นครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เจอเด็กเจอเล็กเจอลูกหลานอะไรประมาณนั้นนะครับหรือจะไปเจอสถานที่ต่างๆนะครับ วัตถุมงคลก็เหมือนกันของหลวงปู่ทิมตามศาสนาพุทธเราก็มีความเชื่อโดยเฉพาะหลวงปู่ทิมท่านก็บอกว่ามงคลของหลวงปู่เนี่ยท่านปลุกเสกเอาไว้ดีแล้ว นะก็อยู่ที่เราท่านเท่านั้นที่ วาสนาของเราเท่านั้นที่จะได้ครอบครอง นะครับผม เนาะวันนี้ทุกท่านทุกคนก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ ยังติดตามกันอยู่เข้ามาพูดคุยกันอยู่นะครับเนาะทักทายกันก็ดีใจแล้วนะครับ ยอดวิวน้อยๆช่องน้อยๆนะครับเพราะเราก็มีเจตนาเพียงแค่เผยแผ่ บารมีหลวงปู่เนาะครับแล้วก็ศึกษาแลกเปลี่ยนกันไป นะครับนะ โอเคนะครับเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องของความบังเอิญในโลกความบังเอิญใดในโลกไม่มีนะครับ อยู่ตามหลักพระ ปิจจสมุปปัน ของปัณธรรมนะครับ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่บัญญัติไว้ในหลักของหลักธรรมต่างๆนะครับผม โอเคนะ วันนี้ภาพก็อาจจะไม่สมบูรณ์หรอกเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพ นะครับนะ ปฏิจจสมุปปันนธรรม สมุปปันนธรรม หลักข้อธรรม ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของความบังเอิญ เนาะ ก็มีการกล่าวเอาไว้เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าในเมื่อมันไม่มีความบังเอิญเกิดขึ้นแล้วนะครับมันล้วนแต่เป็นไปตามเหตุและปัจจัยเราก็ ก็ใช้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าใช้ ยอมรับยอมรับมันให้ได้แล้วก็ พยายามดำรงชีวิตนะครับ อยู่ในความไม่ประมาทนะครับทำความดีต่อไป นะครับ เอาก็เป็นสิ่งละอันพันละน้อยนะครับ มาพูดมาคุยกันนะครับนะ วันนี้แอดมินก็จะมีมงคลอยู่นะนี่นะ มีมงคลอยู่นะครับมามอบ มาชมมาเสวนากันอันเนี้ยไม่รู้ว่าจะมันจะเห็นหรือเปล่า นะครับมงคลอันนี้นะ ไม่รู้ว่าท่านจะมองเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันใช้มุมมองเนี่ยมันจะซูมไม่ได้นะมันจะซูมไม่ได้เลยนะครับนะ มันจะซูมไม่ได้ก็คงจะต้องอาศัย อ่า มันจะมีกล้องอยู่สามตัวเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะ ให้ทุกท่านได้เห็นได้อย่างไรหรือเปล่านะครับ เราจะมาดูจากเนื้อ เนื้อเสมานี้ก่อนนะครับ พิมพ์เสมานะครับเหรียญเสมา มาดูเนื้อนะทุกคนเนื้อเนื้อเขาวันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยมันจะมีอยู่สามเนื้อนะครับนี่นะ นี่ครับสามเนื้อนะ นี่ครับ อันนี้มันจะออกคล้ายๆกับเนื้อนาค องค์องค์ขวามือของแอดมินนี่นะนี่องค์เนี้ยนะครับ คล้ายๆกับเนื้อนาคนะครับแล้วก็ อันนี้จะออกเป็นทองแดง มะขามเปียกนะครับทองแดงเก่าอันนี้ก็จะมีผิวไฟหน่อย นะครับ สามองค์นี้นะครับมันก็จะมีโค้ดต่างกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าโค้ดเหมือนกันมีทั้งเหมือนแล้วก็แตกต่างกันด้วยนะครับเนี่ยมันมีทั้งเหมือนและแตกต่างกัน นะครับ เท่าที่ดูนะครับนะแต่คราวเนี้ย มันจะ บรรณะไม่เหมือนกันก็ตามเถอะโค้ดก็ไม่เหมือนกันก็ตามแต่ว่าตัวตัดเขาอันเดียวกัน เดี๋ยวแอดมินจะให้ลองดูเนาะ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่าต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับนะ นี่ครับ พอได้ไหมเนาะ นี่ครับ พอจะเห็นตัวตัดอยู่นะครับนี่นะรอยรอยรอยตัวนี้นะครับทุกคน เห็นไหมครับ นี่รอยตัวนี้นะครับเราเห็นอยู่เนาะนะครับรอยตัวนี้ นี่เลยนี่เลยนะครับนะ เป็นรอยตัวตัดของเขา กำลังฮิตครับตัวตัด ช่วงนี้ตัวตัดกำลังฮิตนะครับ อืมของหลวงปู่ทวดท่านหลวงพ่อทวดท่าน กำลังฮิตขออนุญาตเอามาตัวตัดมามาหน่อยครับตามกระแสสักหน่อยเนาะ อันนี้เป็นเหรียญเสมานะครับ วัดสร้างนะครับ ก็มีประวัติการสร้างข้อมูลก็ไปดู YouTube เก่าๆนะครับ ก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสอง สิบสอง เป็นถึง สิบห้า นะครับ เป็นทางการนะครับ มีหลายวาระการสร้างนะครับทุกคน มีเนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อเปียกทอง เนื้อกระไหลทอง หลายเนื้อครับ แล้วก็ลงยาราชาบดี ลงยาหนึ่งซีสองซีอะไรต่างๆ ตามนั้น เห็นไหมนอ อ่ะ พอได้นะครับนะ ก็ให้เห็นว่ามีตัวตัดเดียวกันนะครับ ตามนี้เลย อันนี้เป็นโค้ดอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองเอามาดูทีละเหรียญมันจะได้ไหมเดี๋ยวลองปรับกล้องนะครับ อย่าว่ากันนะ อย่าว่ากันนะครับผม นี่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 โอ้ส่วนแรกไม่ได้ นี่ส่วนแรกไม่ได้ครับ นี่นี่นี่อันนี้จะเป็นโค้ด อันนี้จะเป็นโค้ดอีทุกคน นี่โค้ด นี่โค้ดอีนั่นตัวนี้นะครับ ที่เห็นในโค้ดอีนี่โค้ดอีครับ โค้ดอีอันนี้จะเป็นโค้ดศาลาครับ โค้ดศาลา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอักขระเลขยันนะครับ อันนี้เป็นอักขระเลขยัน แล้วก็ข้างล่างก็ตีกรรมการ สภาพเหรียญตามนี้เลยนะ สวยงาม ช่วงนี้กำลังฮอตกำลังฮิตเลยนะครับ แอดมินก็ ก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนพ้องน้องพี่อยู่พอสมควรนะครับ ก็มีการทักไลน์ทักอะไรกันเข้ามาสอบถามกัน ก็เอาตามเรานะครับนะ เราไม่มีอาจไปไปกำหนดเองนะครับผม ก็ว่ากันไปตามลักษณะทางกายภาพที่เราเจอในเหรียญนี่แหละ นี่ครับ อย่างเช่นองค์นี้นะ เป็นโคดสลาเห็นไหม ใกล้กันนะครับนะ เห็นไหมครับ ใกล้กันใกล้กัน มันซูมไม่ได้เด้อกล้องทุกคน มันซูมไม่ได้ ก็จะดูได้ประมาณนี้นะ โอเค พอเห็นอยู่เนาะ เสมาตัวตัดเดียวกัน วรรณะต่างกันนะครับ ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ มันมีหลายหลายวรรณะกว่านี้อยู่ แต่ตัวตัดเดียวกันเลย รวมทั้งตัวกระไหลนะครับ ทุกคนนะ รวมทั้งตัวกระไหลด้วยนะครับเนาะ อันนี้ศาลาเด้อ สวยงามนะครับ นาทีนี้ทางรอดต้องศึกษาอย่างเดียวนะครับ ทุกท่านทุกคน ทางรอดต้องศึกษาอย่างเดียวครับผมเอามาดู มาดูเป็นเนื้ออ่าเป็นพิมพ์ เนี่ยเห็นไหมอีกอันหนึ่งเนี่ย เนื้อแบบนี้ สีมานะครับ โค้ดก็คนละอย่างกัน แต่ตัวตัดเดียวกันนะแอดมินไม่ได้เอามาให้ทั้งหมด นี่เลยเนาะต่อไปเป็นเหรียญเจริญพรนะครับ นี่เหรียญเจริญพรเหรียญนี้ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดมีโค้ดตีโค้ดสามด้วยนะครับ เพื่อนคนไหนเนาะ ติดตามมาจำชื่อไม่ได้ เขาว่า ดูเหมือนเอาสีมาทาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ว่าไม่ใช่สีนะครับเขาเรียกว่าเป็นอ่า เขาทำผิวครับทำผิวเขาเรียกว่ารมรมผิวมันจะมีรมดำนะครับรมเป็น อะไรอ่ะหลายๆรมนะครับ แล้วก็จะมีการชุบ เขาเรียกว่ากะไหลนั่นแหละนะครับแล้วก็เปียกนะเปียกทอง ครับกะไหลต่างหากนะเปียกทองต่างหากนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เปียกทองเท่าที่เห็นนะครับเขาก็จะเป็นโค้ดอย่างเช่นองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็ตีโค้ดนะครับถ้าเขาจะเอาเหรียญนี้ไปเปียกทองเขาเพราะฉะนั้นทองเขาก็จะมาคุม คุมรอบทั้งโค้ดทั้งอะไรต่างๆโค้ดจะอยู่ข้างล่างทองนะครับจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเป็นกระไหลทองเขาก็กระไหลเลยครับกระไหลแล้วก็มาตีโค้ดนะครับโค้ดก็จะอยู่บนกระไหลกระไหลทองก็ประมาณนั้นอันนี้เป็นเนื้อหนึ่งนะครับของ อาเจริญพรบนครับ นี่ครับเจริญพรบน ไม่ใช่จอกระดูกเด้อ เห็นไหมครับนะ เป็นยังไงครับ นี่บรรณะคนละบรรณะนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ครับองค์นี้ บรรณะที่ออกคล้ายๆนาคนะครับโค้ดคนละอย่างกันไปเลยศาลาคนละตัว เราท่านเราดูเราก็รู้ว่าเอ๊ะมันมายังไงอีกเนาะนะครับ อืมมันจะเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยอะไรยังไงนะครับโค้ดก็ก็คนละตัว นะครับ เอาแล้วมันจะมาแบบไหนเนาะมันจะมีกี่วาระปวดหัวแค่นี้ก็ปวดหัวพอพอแรงแล้วนะครับแล้วก็จะมาโน่นนี่นั่นอีกนะครับ แอดมินก็เก็บพยายามศึกษาในในแง่มุมต่างๆอยู่พอสมควรนะครับว่ากันไปตามพระเนี่ยนะ ก็ ก็ปรากฏว่าเขามาเทียบมาดูมาศึกษานะครับมันก็ไปเหมือนกันกับเหรียญอื่นๆ ก็คือเขาจะมีตัวตัดเดียวกันนะครับทุกคนตัวตัดเหมือนกันตัวตัดเดียวกัน อาจจะเห็นหรือเปล่าเนาะ อ่ะพอเห็นอยู่เนาะเนี่ยครับตัวตัดก็ตัวตัวตัวตัดเดียวกันดู นี่ครับ เขาก็จะเป็นตัวตัดเดียวกัน ตอนนี้ตัวตัดกำลังฮอตฮิตนะครับเอาตัวตัดมาคุยกันสักหน่อยนะครับ นี่เลยเหรียญเจริญพรนะครับทุกคน ซึ่งโค้ดเขาไม่เหมือนกันนะครับวันนี้แอดไม่สะดวกนักที่ลองติดตามทาง เฟซบุ๊ก เด้อนี่เนี่ยครับโค้ด ไม่สะดวกนะครับมันจับไม่ถนัดผมต้องยื่นไป ลงกล้องข้างหน้านะนี่นะ เนี่ยครับศาลาคนละตัวนะครับนี่นะ นี่ครับศาลาคนละตัวเห็นไหม นี่ครับศาลาคนละตัวเลย นี่เลยศาลาคนละตัวนะครับแต่เหรียญสวยครับ นี่ครับ เส้นรางรถไฟก็มีนะทุกคนเส้นรางรถไฟมีครบหมดแหละนะครับหลังเป็นยันแบบนี้ ใครที่ติดตามลงมาก็ก็จะได้เห็นอยู่ในแง่มุมต่างๆอยู่นะครับผม นี่สวยงามนะครับเหรียญเจริญพรครับเจริญพรอันนี้โค้ดเลขสาม ถือโอกาสทักทายกันนะครับนะวันนี้วันหยุดสีเขียวเหนียวซับนะครับ ก็วันพระด้วยนะครับวันนี้นะ วันพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับผมวันที่สิบหกแห่งชาตินะครับตุลาคม นะ ให้ดูว่าเขาวรรณะต่างกันโค้ดต่างกัน นะครับแต่ตัวตัดเขาตัวเดียวกัน ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจมากๆครับ อ่ะมันมีอีกเหรียญ ก็ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ เป็นอ่า เป็น เป็น ห่วงเชื่อมครับห่วงเชื่อม อ่ะดูห่วงเชื่อมเนาะ มาดูห่วงเชื่อมกันนะครับ อยากจะมีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆเนาะทุกท่านทุกคนอยากจะมีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆนะครับภาพสวยๆนะครับให้ทุกท่านได้เห็น แต่ก็จนด้วยงบประมาณครับ จนด้วยงบประมาณเอาตามนี้แหละเนาะ ท่านเห็นประการใดก็ภาพเป็นยังไงอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็ฝากหน่อย ฝากหน่อยว่าเขาจะให้ปรับปรุงตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็ก็จะขอบพระคุณนะครับทุกท่านทุกคน เพราะบางทีเราก็มองไม่เห็นเราหรอกนะแต่ว่าเขาทำด้วยใจรักนะครับนะทำด้วยใจรัก เอา มาดูเหรียญต่อไปครับนี่ครับ นี่เลยครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม เหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญเหรียญห่วงเชื่อมครับนี่มันจะออกเป็นเนื้อนาคนะทุกคนในห่วงเชื่อมเป็นมันจะออกเป็นเนื้อนาคนะครับนี่ครับโค้ดศาลาเลขสามอันนี้เป็นโค้ดยันข้างบน แล้วข้างล่างนี่ก็ตรงสังกติก็ตีกรรมการ นะเหรียญหนึ่งอันนี้ก็จะออกทองแดงมะขามเปียกทองแดงเก่าก็จะเป็นโค้ดศาลาตัวนี้ เห็นนะครับนะ สวยคมเห็นไหม อีกอันหนึ่ง เนื้อใกล้กันนะครับเป็นทองแดงเก่า ก็จะมีโค้ดไม่เหมือนกันอีกแหละ อันนี้จะเป็นโค้ดณเม็ดงาเล็กๆครับ เป็นณเม็ดงาสามจุดอันนั้นเป็นโค้ดศาลาแล้วก็หลายอันวันนะก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับแต่ นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือเขาตัวตัดเดียวกัน มันจะมีเหรียญที่เป็นลงยา อื่นๆด้วยนะครับที่ตัวตัดเดียวกัน นะครับเพราะ วาระการสร้างมันก็มีถ้านอกเหนือจากนี้มันก็จะเป็นถ้าตัวตัดอื่นๆก็จะเป็นแบบพิมพ์อื่นนะครับ นะ ก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม มันมีคุณหลายผู้สร้างเลยทุกคนทุกท่านมันไม่จบคราวเดียวนะหลวงปู่ทิมอ่ะ ไม่ใช่ว่าเหมือนกับเกจิสมัยใหม่นะครับที่สร้างมา จำนวนเท่านั้นเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อพิเศษเนื้อเงินเนื้ออะไรทั้งนั้นแล้วก็ทำลายบล็อกอะไรอย่างนั้นนะครับ นี่ ครับ พยายามเอียงครับพยายามเอียงนี่ครับตัวตัดเดียวกันเนาะ นี่เลยนะ พอเห็นพอได้พอได้อยู่นะ ตัวตัดเดียวกันนะครับ มีมุมอื่นอีกไหมเอ่ย เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่ะมาดูฝั่งนี้เผื่อมันมีชัดๆให้เห็น โอเคนะครับนะทักทายกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อทุกท่านทุกคนเด้อ นี่ครับผม นี่เลยชัดเจนชัดเจนนะครับเห็นอยู่นะครับนะ นี่เลยซูมเข้ามา โยกกล้องไม่ใช่ซูมกล้องนะโยกมือ มันก็เลยจะไม่นิ่งหน่อย นี่ครับอ่ะ นี่เลยตำแหน่งนี้เลยโอ้สวยงาม มันเป็นตัวตัดเดียวกันนะครับทุกท่านทุกคนแม้ว่าเขาจะเป็นคนละเนื้อไม่ใช่คนละเนื้อคนละวันนะ นะครับนี่นะครับคนละวันนะ ก็ตาม มงคลอย่างนี้ฝากท่านไปศึกษาต่อไปต่อยอดเอานะครับ มันไม่เหมือนกัน แล้วโค้ดก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับแต่เขาสร้างวาระเดียวกันด้วยเพราะเขาเป็นตัวตัดเดียวกันสร้างวาระเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือกดปั๊มพร้อมกันนั่นแหละ แต่ทีนี้โค้ดเนี่ย เราก็นึกถึงไปคำว่ากรรมการเนาะ เพราะพระชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นนอกเหนือจากพระที่เป็นธรรมดานะครับธรรมดามันหายไปหมดแล้วนะครับจะมีชุดกรรมการเหล่านี้เราก็นึกภาพว่าเอ๊ะชุดกรรมการเขาก็สร้าง นะครับแต่ละชุดแต่ละชุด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 ของเขามารวมกันนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันก็มีแต่ถ้าไม่ใช่โค้ดตัวเดียวกันก็เอามาให้ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้นะครับ นะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะเป็นโค้ดเขากลุ่มนั้นสร้างไปเอาไปแจกเอาไปแบ่งไปปันแบ่งปันกันแล้วก็ถวายหลวงปู่ท่านนะพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านนะครับ แต่ถ้าไม่มีเลยวัดสร้างมันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับนะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้แอดมินดูไปตามนั้นนะครับนะครับคิดไปตามนั้นว่าไปตามนั้นรวมทั้งกลุ่มอื่นๆนะครับมันก็แล้วแต่ ผู้คนเนาะแล้วแต่ลูกศิษย์จะเป็นกลุ่มนายทหารเรือจะเป็นกลุ่มพวกคหบดีนะครับพวกคนจีนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีสร้างมีเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันนะครับ เช่นโค้ชเฮงเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มผู้สร้างไม่ใช่เฉพาะ เนื้อที่เป็นเนื้อโลหะหรอกครับเนื้อเนื้ออื่นๆก็เหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นเนื้อพวกเนี้ยนะครับ จะเป็นเนื้อผงอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนกันนะครับมันก็จะมีที่มาของเขาอยู่ นะครับอันนี้ชุด สองพันห้าร้อยสาม นะครับ โอ้เมื่อวานเมื่อวานแจกไปสนั่นเลยนะครับเมื่อวานในไลฟ์ ฝากไปติดตามนะครับได้ราคาเบาๆกันนะแอดมินไม่รู้จะ ยังไงนะครับแบ่งเลยเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยโอ้ย ได้กันไปองค์เบาๆนะครับราคาถูกๆก็แบ่งปันบารมีปู่ไปนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับทาง เฟซบุ๊ค กลุ่มศิษย์ศรัทธารักบารมีหลวงปู่ทิมนะครับหรือทักไลน์มาเดี๋ยวแอดมินก็ทิ้งไว้ให้นะครับทิ้งไลน์ทิ้งนี้ไว้ให้ นะครับผม เอาละวันนี้ผมทำมุมมองพุ่มกับมาพูดคุยกัน ก็ก็หวังว่าจะได้เห็นบรรยากาศอะไรอีกด้วยหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายหลังจากลงคลิปลงตรงนี้แล้วก็ เอ่อจะถ่าย อะไรอ่ะ จะถ่าย จะถ่ายพระขุนแผน อืม ขุนแผนหนึ่งห้าก็มีของท่านท่านอินนะครับ ท่านอินทักมาท่านอยากได้เนื้อสวยๆผมก็จะคัด คัดให้เขาเลือกนะครับ ขุนแผนหนึ่งห้ามันไม่จบครับอยากได้เนื้องามๆ ก็ก็จะคัดให้นะครับคัดให้สวยๆนะครับ สำหรับขุนแผนหนึ่งห้า นะครับ นี่ครับสวยมากๆครับ นี่เลยนะ นี่ครับ นี่ครับสวยงามบอกเลยสวยครับ เนี่ยสวยมากครับสวยมาก อันนี้เป็นปั๊มปั๊มซ้ำนะครับ เห็นไหมครับสวยครับ ไม่ได้ลงกล้อง เพราะมันซูมไม่ได้ครับต้องซูมมือครับโยกมือเอา เนาะ เดี๋ยวจะให้เขาเลือกนะครับเนี่ยอย่างเช่นองค์เนี้ยเนื้อพวกนี้มันไม่ค่อยเห็นแล้วครับมัน มันไปเป็นอันอันใหม่ละ นี่ครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ แผนหนึ่งห้านะครับนี่นะ สวยงามนะครับ ศรัทธาบารมีหลวงปู่ครับ ต่างกันอยู่นะ ยุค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 แรกยุคกลางแล้วก็ยุคปลายเนื้อหามวลสารก็ต่างกันอยู่นะครับผม ไม่มีองค์พระเราอธิบายยากอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีองค์พระนะมันพูดง่ายนะครับอธิบายได้ง่ายๆนะครับไม่ยาก อย่างเช่นอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวให้โชว์อีกองค์หนึ่งนะครับกี่นาทีแล้วเนี่ยยี่สิบนาทีเนี่ยครับเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ คุณอินดู ชมกันไปนะครับนี่สวยงามครับสวยงาม เป็นไงล่ะ เอานี่ครับ มันอยู่ที่ราคาเบาราคาแรงไม่แรงแล้วแต่เนาะ หรือบางทีก็ ไม่ได้ติดยึดกับราคาก็แบ่งปันกันไป เอาละวันนี้นะครับ บรรยากาศตามนี้เลยนะครับก็ ขอบพระคุณขอบพระคุณกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านทุกคน นะก็เป็นมุมมองผู้กำกับไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับก็ ก็จะพยายามปรับไปเรื่อยๆมีเวลาเนาะ ครับแล้วก็ส่วนมงคลต่างๆก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แล้วก็วันนี้ เดี๋ยวจะลงทาง เฟซบุ๊ก ก็จะลงภาพที่ทางวัดป่าดอนล้ำนะครับได้ทำเทพื้นคอนกรีตที่เราร่วมด้วยช่วยกัน นะครับผมโอเคนะครับผมกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงทุกท่านทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับแอดมินด้วยเด้อนะครับขอบพระคุณครับไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ บุญรักษาครับบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองนะครับอยู่ดีมีแหงเด้อพรุ่งนี้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับทุกท่านทุกคนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ